ดีสดสดร้อนร้อนๆวันนี้เลยค่ะทุกคน Emirates รอบวันที่ 17 กรกฎาคมที่เพิ่งผ่านมา ที่มีคนเข้าไปสัมภาษณ์ Final Interview อะ 18 คน ในจำนวนนี้มี 3 คนที่ได้ Golden Call สายจากดูไบโทรมาบอกว่าผ่านสัมภาษณ์แล้วนะจ๊ะ และจาก 3 คน 2 คนคือลูกศิษย์โค้ชแหม่มค่ะ หนึ่งคนแรกคือนี่เลยค่ะ น้องอ้ำนะคะคลาส The Wing นะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็น้องบีมนะคะคลาส The Wing เช่นเดียวกันสองคนสวยๆเลยอะเธอแล้ว process เร็วมากนะคะ สัมภาษณ์ Emirates ไปเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมใช่ไหมคะ จะได้ไปจอยนะคะ ก็คือได้ไป train ที่สายการบินอะวันที่ 1 สิงหานี้แล้ว เร็วมากชีวิตเปลี่ยนเร็วมาก ในเวลาแค่ไม่ถึงเดือน เตรียมจะได้รายได้หลักแสนแล้ว ดีใจด้วยกับน้องๆนะคะ ทั้งนี้นะคะ Emirates จะมีมาสัมภาษณ์ที่เมืองไทยอีก ในวันที่ 12 สิงหาคมนี้ ใครที่ยังไม่สมัครรีบสมัครได้เลยนะคะ ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Emirates พิมพ์ถามได้ในคอมเมนต์ รุ่นพี่ตัวจริงจาก Emirates แบบโค้ชแหม่ม แล้วก็เป็นหัวหน้าด้วยนะ เดี๋ยวจะมาตอบให้ค่ะ